กลับมาอีกครั้งสู่เส้นทางการเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกวันนี้ผมจะมาเปิดร้านแข่งกินไวจ่ายเพียง300 บาทหากกินหมดรับไปเลย 10,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าธุรกิจแข่งกินไวของผมมันจะทำให้ผมกลายเป็นสุลต่านดูไบได้หรือไม่ไปดูกันเลยครับ กลับมาอีกครั้งครับกับการเปิดร้านอาหารของผมอนันต์เป็ดครั้งที่แล้วเนี่ยเราเปิดร้านกินจุไปบอกเลยว่า
เฮ้ย
ยับเยินเจ๊งแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาทดแทนคำว่าเจ๊งครับทุกคนคือมันขาดทุนแบบยับยุยี่มากเพราะนั้นครั้งนี้ครับ เราจะไม่เปิดร้านกินจุแล้วเราให้เปิดร้านกินไว
เฮ้ย เล่นยังไงอะ
เอ้าชื่อก็บอกอยู่ว่ากินไว ก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยได้ฝึกกับอาจารย์ของผมพี่พีทอีแหลกพี่พีทเนี่ยเขาสอน step การกินจุไปแล้วผมเนี่ยก็ได้ก้าวข้ามคนธรรมดาไปเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ผมสามารถกินจุได้มากคนปกติเนี่ยประมาณ10 เท่าคนปกติทั่วไปเนี่ยกินข้าวมันไก่เนี่ยประมาณ1ห่อปุ๊บอิ่มแล้วแต่ผมครับ3 กิโลถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปนี้ได้เลย อย่างที่บอกครับทุกคนว่าวันนี้เราจะมาเปิดร้านกินไวกันถามว่ากินไวคืออะไรก็คือง่ายๆเลยครับเราเนี่ยจะมีเงินรางวัลมาหลอกล่อทุกคน ซึ่งของที่เรามากินจะเป็นอันนี้นี่เหมือนเดิมครับข้าวมันไก่ครั้งนี้เรากินจุเราใช้ข้าวมันไก่ใช่ไหมครั้งนี้เราก็ใช้ข้าวมันไก่เหมือนเดิมครับในการกินไวถ้ากินหมดภายใน30 วิอาจจะได้เงิน 10,000 บาท1 นาทีก็จะลดลงเหลือสัก 5,000 2 นาทีก็จะเหลือสัก 1,000 เอ๊ะ แป๊บนึงขอคิดดีๆกัน30 วิ 10,000 บาทโอเคอยู่การกินข้าวมันไก่หมดภายใน30 วิอ่ะมันยากทุกคนแต่พอสัก1 นาที 5,000 เหรอวะ1 นาทีใครก็กินได้ปะวะเอางี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มจัดราคากันเรามาลอง test ดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง test ด้วยตัวผมเองว่าผมเนี่ยถ้ากินไวสุดๆเนี่ยผมจะกินได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะลองกินแบบเร็วๆเลยมา แล้วหลังจากที่ผมกินเสร็จเนี่ยผมจะรู้ครับว่าแบบขีดจำกัดผมเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาตั้งราคากันตั้งโมซั่วเดี๋ยวเจ๊งอีกถูกปะล่ะนี่แหละครับทุกคนประสบการณ์ทำให้คนเติบโตเจ็บและจำคือคนเจ็บและทนคือกูเองแค่นั้นไอ้แม่ย้อยมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยบอกเลยว่าครั้งนี้เราทำจริงจังครับเพราะเรามีนี่ครับทุกคนเรามีนี่เดี๋ยวคนหาว่าเราเตรียมเราเลยเอานี่มาเป็นนาฬิกาจับเวลาอ่ะนี่ข้าวมันไก่ของเราวินว่าพี่กินได้กี่ที
โอ้ นาทีครึ่งพอแล้ว1 นาทียะ
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอตัวแบบปรึกษาแบบหุ้นส่วนธุรกิจผมแป๊บนึงครับนี่เลยไอคนที่แบบแนะนำผมเปิดร้านกินจุให้แล้วตั้งสามนี่เลย
โอ้กำลังหลับเลย
เด็กฝึกงานช่องเราสบายนะไม่เน้นทำงานเน้นนอน ดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าเพิ่งตื่น
ไม่มันก็ต้องแบบ
ตื่นยังตื่นยังคือครั้งนี้พี่กลับมาแก้มือจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเปิดร้านกินจุไป
ให้แบบ อ่า ใช่พี่ชาย
เป็นไง
ก็ดีไง
เจ๋ง แต่ครั้งเนี้ยพี่กลับมาใหม่เราไม่เปิดร้านกินจุแล้วเราเปิดร้านแข่งกินไวน้องสาวแค่คิดตา
เลย เออโหน้องสาวเพิ่งนอนอ่ะ
บริษัทกูเจริญอะดูหันไปดูนี่เลขากูเพิ่งตื่นเหมือนกันดูหน้าตาก็รู้เลยหลับสบายไหมครับ
สบายมากเก้าอี้ดีมากค่ะ
ไม่แปลกใจบริษัทอื่นเลยเอาบริษัทกูเด็กเจ๊งเอาเจ๊งเอาโอเคก็คือน่ะวันนี้พี่เปิดร้านกินไวแต่ว่าเนี่ยพี่ยังไม่ตั้งราคาคิดว่า work ไหมแข่งกินไว
ให้ทีมงานแข่งกิน
ใช่แล้วก็เก็บเงินเขาถ้าแข่งกิน30 วิก็ 10,000 แต่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองกินก่อนฟังว่ากินได้เท่าไหร่
1 นาทีอะ
ทุกคนคิดว่า1 นาทีเป็นไปได้ไหมครับกับคนที่แบบไม่เคยเป็นนักแข่งกินอะไรทั่วไปแล้วที่แบบจะกินข้าวมันไก่ภายใน1 นาทีอ่ะคิดว่าเป็นไปได้ปะ
โอ้โหพูดยากว่ะพี่
1 นาทีนะ
แต่ว่าพี่เป็ดเขากินได้นิดเดียวเองอะ
อันนี้มันแข่งกินไวไม่เกี่ยวกินจุเอางี้เพื่อแบบ ทดแทนในสิ่งที่เราเคยทำพลาดพลั้งไปในอดีต
เอ้พูดถึงมันเลยพี่ชายขอร้อง
ในวันที่เราเคยพลาดพลั้งทำพี่เสียเงินในอดีตวันนี้มาเป็นลูกมือให้ดีกว่าคอยแกะน้ำซุปคอยบริการลูกค้าคอยเรียกลูกค้าให้พี่หน่อย
ได้เลยพี่
ทดแทนทำงานง่ายๆพอ
อุ้ยได้
ใช่ไหมเดี๋ยวไปคิดคอนเทนต์ปุ๊บคิดไม่ได้ปุ๊บมานั่งร้องไห้ให้กูดูอีกพี่หนูทำไม่ได้เลยคนอื่นคิดได้แต่หนูคิดไม่ได้
พี่อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
มาโอเคครับเราเริ่มดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถกินได้เท่าไหร่แล้วเราก็มาตั้งเวลากันแต่นี่บอกก่อนที่ผมไปศึกษาเนี่ยการกินมันคือศาสตร์อย่างหนึ่งมันมีหลายวิธีในการคำนวณแต่สุดท้ายเป้าหมายปลายทางคือที่เดียวกันตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะหาสูตรคูณ98คูณ74บางคนอาจจะทดเลขบางคนอาจจะคิดในใจบางคนอาจจะใช้เครื่องคิดเลขแต่ละวิธีใช้เวลาแตกต่างกันแต่สุดท้ายเป้าหมายปลายทางคือการหาคำตอบ
อ่า อ่า
ฝากไว้คิด
พี่วินคืออะไร หนูมาอยู่ตรงนี้
พี่ก็งง
แล้วก็ช่วงนี้นะครับฝนตกหนักรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยแต่ถ้าใครไม่สบายอ่ะมาคุยกับผมได้นะครับเพราะส่วนใหญ่อ่ะคนที่คุยกับผมอ่ะ หายทุกคน
ไป
ขอช้อนหน่อยมาเดี๋ยวเริ่มกินกันเลยดีกว่าเยอะแล้วอย่างที่บอกวิธีการกินของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนอาจจะกินซอสนู่นซอสนี่แต่ผมกินอย่างนี้นี่คือวิธีสไตล์ผม
อุ้ย
มันคือเทคนิคนึงนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะเหมือนข้าวต้มเรากินปุ๊บเข้าปากได้เลยเราไม่ต้องเคี้ยวพร้อมยังพร้อมเราจับเวลาเลยอ่ะแตงกวาไม่นับแล้วกันโอเคป่ะเพราะเดี๋ยวบางคนไม่กินผัก
หนึ่งสองสาม โอ้ เฮ้ยเพิ่ง18 วิเองอะเกินไปเปล่าพี่ชาย
โหพี่ไม่ได้อย่าฝืนนะ จะ1 นาทีแล้ว55แล้ว
ไม่ทันอะไม่ทันนะ
1 นาที 10 วิ อุ้ยอะไรพี่ อี <laughs> อะไรอ่ะ กินก่อนกินก่อนกิน 2 นาที 20แล้วพี่
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคผมใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ2 นาที 30 วิ
อ่ะ
อาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างแต่ว่าผมว่านี่คือเวลาที่เท่าที่ผมจะทำได้แล้วผมว่าเวลานี้นะเพราะว่าแบบจริงๆอะข้าวไม่มีปัญหาปัญหาคือไก่
ใช่
มันต้องเคี้ยว
ไก่มันแห้งด้วย
ใช่ไก่มันต้องเคี้ยวครับแล้วแบบมันต้องใช้ระยะเวลาในการเคี้ยวสักแป๊บนึงส่วนข้าวเนี่ยมันสามารถฝืนกลืนได้เลยตอนนี้เรารู้แล้วว่าเวลาที่พี่ทำได้เท่าไหร่ทีนี้มาตั้งเวลากันค่าร่วมเล่นเนี่ยสัก300ไหม
แล้ว300เขาได้อะไรพี่
เขาได้กิน100 เดียวมันน้อยเกินถ้ากินหมดภายใน1 นาทีรับเลย 10,000 บาท ไม่มีใครกินหมดหรอกแล้วคือถ้าใครเกิน2 นาทีปุ๊บก็ถือว่าไม่ได้เอาตามนี้เลยคิดว่าครั้งนี้ได้กำไรป่ะ
อ่ะ ได้
เอางี้ไปหลอกล่อลูกค้าก่อนเอาผู้หญิงมาก่อนใครเอาผู้หญิงเอาได้ไปผู้หญิงมาโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มธุรกิจกันเลยดีกว่า คนนั้นพร้อมยังหน้าตาพร้อมถ่ายไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ากล้องเป็นไงทุกคนพอดีว่าช่วงนี้น้องชายผมเศร้าก็ฝากถึงผู้หญิงที่น้องชายผมไปเจอที่ร้านเหล้านะครับว่าอย่าเรียกน้องผมว่าที่รักถ้าไม่ได้รักน้องผมเหมือนที่เรียก ลูกค้ามาเลยครับลูกค้าครับ
อะไรอีกแล้วคะ
เฮ้ยอีเจนั่นอะไรวะอีเจนั่นอะ
หลอกลวงผู้บริโภคอีกแล้วค่ะ
ไม่หลอกลวงครับเงินจริงนี่นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10น้องสาวฝากแกะบริการลูกค้าเลยครับเดี๋ยวพี่อธิบายลูกค้า
นั่งเลยอะไรไม่รู้นั่งก่อน เชิญค่ะ
พอดีว่าไม่ใช่มึงลูกค้าพอดีว่าวันนี้เราเปิดร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
อย่างครั้งที่แล้วเราเปิดร้านกินจุไปจำได้ไหม
อ๋อที่หนูได้กำไรล้วนๆเลย
อ๋อ ใช่ที่น้องฟาดเรียบไปนิม
อ๋ออุ๊ยอุ๊ย พี่เป็ดอะไรกระเด็น
ครั้งที่แล้วน้องกินจุไปแล้วน้องฟาดได้10,000เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการกินแต่ไม่ใช่กินจุ
อ่ะ
กินไว
โอ้โหกินไวเหรอ
นี่คือการแข่งกินไวครับ
แค่ไหนถึงเรียกว่าไวคะ
หมด กินหมด
ไม่กินผักได้ไหม
แต่เอาออกให้อยู่แล้วผมนี่
อ๋อโอเค
บอกก่อนกติกาหากกินหมดไม่เกิน1 นาทีรับไปเลย 10,000 บาท
ไม่เกิน1 นาทีเหรอ
แต่ถ้าเกิดกินเกิน1 นาทีไม่เกินภายใน2 นาที
อ่ะ
5,000 แต่หากเกิน2 นาทีแล้ว
อ่ะ
คุณจะไม่ได้รับเลยก็ถือว่ากินฟรีไป
โอเค
เล่นไหม
เล่น
300
เท่าไหร่นะ
300เอา300แรก 10,000 1 นาทีอ่ะต้องแบบฝึก
อาจจะใช่
แต่2 นาทีไม่ยากแต่เผื่อมึงฟุก1 นาทีก็ 10,000 นะ
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
300 แรก 5,000
เออมาแต่พี่สาวมีอยู่500เลยดิ
แถมหน่อยดิ
ไม่แถม จะเล่น2 รอบ
โอเค
มาค่ะ
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวนะ
จะตักน้ำจิ้มเลยก่อนเปล่าให้เวลาเตรียมตัวครับให้เวลาเตรียมตัวก่อน
1 นาทีเหรอ
1 นาที 10,000 นานนะเว้ยแนนเวลาที่มึงรอเขาตอบไลน์อ่ะนานปะล่ะ
นะ มา
พร้อมยังครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้ว3
พร้อมแล้ว
2 1เริ่มครับ ไปแล้วครับ เอาครับ เดี๋ยวครับดูกันวัยรุ่นร้อนตัง15 วิผ่านไปครับอุ้ยชิหมดเร็วว่ะค่อยๆน้องค่อยๆ30 วิครับ
หืมเยอะมาก
เฮ้ยแนนระวังติดคอนะเว้ยเพื่อน
หืม
59โอเคนี่ผ่านไปแล้ว1 นาทีนะครับค่อยๆกินดิอย่ารีบดิ1 นาที 30 วิครับ
หืมไม่หมดแล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค2 นาทีแล้วเอ้ยแต่อยากให้ลองกินทั้งหมดอยากรู้เท่าไหร่ตอนนี้เรา2 นาทีแล้วลองหน่อย
ก็มึงกินคำใหญ่เลย
อยากรู้ว่าถ้าเป็นแนนแนนจะกินเท่าไหร่เพราะนี่คือถือว่าไหวอยู่ครับทุกคนเก็บเงินกันดิโจรเยอะเชียวเนี้ยเก็บเงินกันลองก่อนอยากรู้ว่าคนธรรมดาได้เท่าไหร่ก่อนหน้านี้พี่ก็กินเหมือนกัน2 นาทีครึ่ง ก็ตอนนี้2 นาที 30แล้วนี่คือคนทั่วไปกินกันนะครับทุกคน มาดูกันว่าเท่าไหร่แต่คือถือว่าไวนะตอนแรกผมแบบเขวเลยที่มันกินอ่ะ
มันติดคอ
โอเคครับสุดท้ายของแนนนะครับสุดท้ายแล้วครับ เตรียมกดเลยครับโอเคแนนหมดแล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ3 นาที 17 วินี่คือเวลาของมนุษย์ทั่วไปออกไปลูกค้าคนต่อไปจะมาแล้วหมดหน้าที่มึงแล้ว
3 นาทีไม่ได้อีกสัก2,000เหรอ
กลัวกำลังจากไหนมึงเล่น300ก็มึง2,000ไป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  ไม่ โอ้มาเลยครับมาเลยครับคุณลูกค้าครับ
ไหนเอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
นั่งก่อนครับคุณลูกค้านั่งก่อนครับ
เอาได้ ได้ครับผม
เชิญนั่งกันครับเอ้ยคุยได้ครับลูกค้า
ได้
ลูกค้านี่ตลกจริงเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเราเปิดธุรกิจอีกรอบครั้งนี้เราเปิดร้านกินจุไป
เอ้านี่นึกว่าเจ๊งหมดแล้วนะเนี่ย
อ๋อไม่ครับพอดีเราไป adapt มา
เอาไม่ได้มา
ได้ทำการปรึกษากับทีมแล้วนี่ developer ของผมได้ทำการปรึกษากับ developer แล้วว่าแบบทำอะไรให้แบบลูกค้าแบบมีความสุข
อ่
ใช่
ก็เลยไปเจอเป็นแบบโมเดล
า
business นี้มาครั้งที่แล้วกินจุครั้งนี้กินไว
ครับผมครั้งนี้กินไว
ครั้งที่แล้วกินอาจจะห่อสองห่อมันเยอะเกินไปทรมานครั้งนี้กล่องเดียวเลยนี่แกะมาใหม่เลยครับดูมีแม็กอยู่เลย
อุ้ยนี่หน้าตาดีนะ
คือง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากถ้ากินหมดภายใน1 นาทีรับไปเลย 10,000 บาท
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
1 นาที 10,000
1 นาที 10,000
แต่ไม่ต้องกลัวบางคนอาจจะแบบเวลาไม่พอผมแถมให้อันนี้เป็นโปรโมชั่นละกันถ้ากินหมดภายใน1 นาทีเนี่ย 10,000 บาทแต่ถ้าคุณกินหมดภายใน2 นาที 5,000
5,000มันก็ต้องเอา10,000ป่ะอันนี้มีค่าเล่นไหมครับ
รออะไรอ่ะ300
อ๋อ300นี่ โอเค
เงินมันหอมจริงเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าเงินมันหอมมันเป็นยังไง
อันนี้เป็นคำแนะนำก่อนละกันผมแนะนำให้ฉีกไก่ก่อนไก่มันคำใหญ่แล้วลูกค้าอาจจะแบบเคี้ยวลำบาก
ได้ครับผม อ๋อ ทำไมดูใส่ใจจังอ่ะ
เอา บอกแล้วว่าร้านเราอ่ะใส่ใจผู้บริโภค
วันนี้พี่คิดมาจริงแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวจับเวลาเรียบร้อยเลยรอจับเวลาเลยน้ำซุปอยู่นี่นะครับ
โอเคครับผม อันนี้น้ำซุปต่อจากคนที่แล้วป่ะครับ
อ๋อไม่ครับร้านเราเปลี่ยนใหม่เสมอแล้วเราใส่ใจผู้บริโภค
อ๋อสุดยอดนะ เอ๊ะแต่เหมือนหกนะ
อ๋อไม่ครับมันชื้น
อ๋อมันชื้นโอเคครับผม
พร้อมยังครับ
มา
จับช้อนให้เรียบร้อยเลยครับพร้อมแล้วครับ
มัน จะยากสักแค่ไหนวะ
ถ้าพร้อมเรานับเลยครับนับ3 2 1เลยครับ3 2 1ไปครับเริ่มครับ ไปครับ น้องเบฟนะครับ
พี่เบฟสู้ๆพี่เบฟสู้ๆ
ค่อยๆดิน้องชายค่อยๆกิน
ระบายระบาย
พี่เบฟสู้ๆ
30 วิครับ
เฮ้ยเกินครึ่งกล่องแล้วพี่
40 วิครับ ไม่ต้องค่อยๆก็ได้น้องชายน้องชายไม่ต้องรีบ50 วิครับ
เฮ้ย
ไม่1 นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยว5,000ได้น้องค่อยๆ56 57 58 59ไปหาแล้ว60แล้วน้องชายมีอีก1 นาทีครับ
โอ้ยทำวะเฮ้ยยากยากว่ะยากยากยากโอ้ยจบแล้ว
พี่เป็ดตายแน่พี่เบฟเร็ว2 นาทียังได้อยู่5,000พี่เบฟเร็วเร็วเร็วหมดแล้ว อุ้ยยังเหลือเยอะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
โอเค
อืม
หมดนะครับเบฟ
เฮ้ย อะไรวะ
อุ้ยเท่าแก่ขาดทุน
โหคนว่าจะจับ10,000ซะหน่อยแต่ 5,000 ก็คุ้มปะก็จ่าย300ได้กินข้าวแล้วเราก็ได้ 5,000
ไปฟ้านี่ดิฟ้า ทำได้ไงวะ
ผู้ชาย
กูก็ผู้ชายกูก็กินไป
หรือว่าพี่เป็ดเป็นทอม
เงินอยู่ไหนครับ
อ๋อมานี่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
กดไปแค่นี้ด้วย
รู้สึกว่ามันเหมือนภาพจำอย่างนี้
โอ้ขอบคุณครับ เงินมันหอมยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวปิดแล้วครับปิดแล้ว
เดี๋ยวผมตาม
ไม่ร้านเราปิดแล้วครับ
ไม่นี่ไงไอ้อาร์ตมานี่เรา
ปิดแล้วปิดแล้ว
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
พร้อมแล้ว
พร้อมอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยแนน
หาลูกค้าให้ค่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
พี่สาวได้อีก300นะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
มึงเข้าใจกติกาแล้วเหรอ
มันบอกผมแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ยังมีตอมรออยู่เนี่ย
โอ้รอเยอะเลยเหรอไม่ต้องเล่นดีกว่ามึงเงินไม่เพราะค่าสมัครกันแพงมา300
300ผมมีอยู่แล้วเพิ่งต้นเดือนคุ้มยังไงคุ้ม
พ่อค้าเหนื่อยแล้วครับพ่อค้า
มาเหนื่อยคะเดี๋ยวหนูจัดการแทนให้มาค่ะพร้อมยังคะ
พี่ลาดไปก่อน
ได้แตงกวาไม่ต้องกินก็ได้เป็นไงหนูรู้หมดเลยนะ หั่นไก่ชิ้นเล็กๆแต่มันเคี้ยวยาก
มันมีทิกอย่างนี้ด้วยเหรอ
เพราะร้านนี้ไก่แห้งราดน้ำซุปหน่อยกินง่ายๆ
เอา
อันนี้ไม่อะไรไอเชฟเบนมันอยากอีกรอบหนึ่ง
ผมว่าผมจะเอา10,000เมื่อกี้รู้ทริคแล้วทุกคนไม่ยากไม่ยากโอ้ยนี่ทริคน้ำซุปนี่มีของจริง
พร้อมยังคะ
พี่พร้อมแล้วน้อง
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่ม พี่อาร์ตสู้สู้
เฮ้ยอย่าหกดิน้องอย่าหกดิน้อง
พี่อาร์ตสู้เขาพี่อาร์ตสู้
เว้ยอาร์ต10,000เว้ยอาร์ต10,000
10,000 10,000
10,000เพื่อนโอ้ย หรือว่าอาร์ตจะจับ10,000วะ
ตอนนี้ผ่านไปแค่18วิพี่อาร์ต
สบายสบายเพื่อนสบายสบาย
พี่อาร์ตเร็ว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 พี่อาร์ต
เรื่องของจริง
30วิพี่อาร์ต30วิพี่อาร์ต
พักก่อนได้แล้ว
พี่อาร์ต30วิเฮ้ยมาน้องอย่ามาโดนตัวพี่ชายพี่40วิพี่อาร์ต40วิ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
อีกนิดนึง
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
หมดยังว้าว
เพื่อนผมมาตัวตึงอ่ะนะ
ก็เรามันรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
หักไปที่300อ่ะ
โอ้
พี่หักไป1,000เลยก็ได้
โอ้
อยู่ดีๆก็เอาตังมาแจกนะ โอ้โห
พอเปล่าโทษแก่นี่ไม่สบายเหรอน่าตีจังอ่ะ
ไม่เหมือนตอนที่มานั่งบอกเมื่อกี้นี่เลย
มีคนเร็วกว่าผมอีกนะ
ใคร
ไอตอม
ปิดแล้วปิดแล้ว
ตอมครึ่งนาที
ตามตอมให้
แค่ผม 9,000 ก็ได้เดี๋ยวผมให้ค่าสมัคร1,000เลยนี่ไง
กูช่วยพี่1,000
เป็นไงล่ะพี่ชายโอ้โห
ไอคลิปเกียรติทีแล้ว
อุ้ย40 กว่าแล้ว
โอ้ยพอแล้วมั้งยาวพอแล้ว
พอแล้วนะผมเล่นต่อแล้วพี่
อะไรนะ
เล่นต่อแล้ว
ไม่ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
นี่ ตัวตึงประจำออฟฟิศ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยเพื่อนนั่งเลย
พี่ตอนนั่งเลยครับ
จริง
เฮ้ยพี่แจกเงินเหรอ
อุ้ยพี่อาร์ตไหนบอกจะแบ่ง
ดิ
อุ้ย
พันเดียวโอ้เอาพันเดียวพอมาเลยไอ้นี่ตอมเมื่อกี้1 นาที 10,000
จริง1 นาที 10,000
อย่าเล่นดีกว่าเชื่อพี่มันไม่ดี
ตอมสถิติตอนนี้47 วิ
นี่คือสถิติของอาครับ 47.9 วิ
แกเลยแกเลยอย่าเสียเวลา
หั่นไก่แล้วก็ราดน้ำจิ้มเลยใส่น้ำซุปเยอะๆ
ไม่มีหนังด้วย
อย่ายกสูง
เอาปากใกล้ๆกล่อง
แตงกวาไม่ต้องกินช่างมันช่างมัน
ออกแตงกวาไม่นับ
แกงกวาไม่ต้องกินได้
ใส่ซอสใส่ซอสใส่ซอส
เฮ้ยอะไร
อ๋อผิดฝั่งผิดฝั่งโทษไปลืมตัว
ยังไม่จับใช่ปะ
ยังให้เวลาเต็มตัวจะได้เหนือตอน300นะเว้ย300ด้วย
แต่แค่1 นาที 10,000 2 นาที 5,000 สู้ๆ
เล่นจริงเหรอค่อยๆเลยนะ
ชิมได้ไหม
ชิมได้ชิมได้ชิมได้ ไม่อร่อยหรอกไปกินร้านอื่นดีกว่า
ทุกคนอาจจะเห็นว่าอะตอมนิ่งๆอย่างนี้อาจจะดูไม่มีอะไรนะเดี๋ยวรอดู
ให้เตรียมตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เตรียมตัวหรอกจะไม่ให้เล่นเลยด้วยตอนแรกอะโดนบังคับ
พี่รู้ไหมสมัยตอมอยู่ JB กับผมอะพักเที่ยงอะประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะพวกผมอะจะต้องกินเร็วที่สุดเพื่อจะได้ขึ้นไปนอนเล่นกันข้างบนไอ้ตอมคือคนที่กินเร็วที่สุด <laughs> รอดู
เอาน้ำซุปเปล่าน้ำซุปเปล่า
ไม่เอา
ไหนว่าจะแค่ไหนวะไม่น้ำซุปด้วยเหรอ
ไม่เอา
ใช่เหรอไออาร์ตไวแล้วนะไออาร์ตอะมาใช้น้ำซุปช่วยมันเลยแบบมันไวแต่ไม่น้ำซุปเลยเหรอพร้อมยังอะ
พร้อมครับ
เอานะ3 2 1ไป
ไอ้ตอมสู้ๆตอมสู้ๆตอมสู้ๆโอ้ย
นี่เด็กวิ่งทำไงวะ1 นาที เลย1 นาที 5,000 ใช่ปะ
ใช่ไม่เกิน2 นาที 5,000แต่ตอนนี้30 วิแล้ว
5,000ก็ได้อยู่นะ
โอเคมึงมากินข้าวจริงอ่ะ
เราอะใช้ชีวิตก็ต้องใช้ให้คุ้ม
โอเค นี่แล้วตอนนี้นะครับคนรักเขามาเชียร์ด้วยดูนี่
อะไรก็อยากให้อะตอมได้เงินหมื่นไง
มาเชียร์ด้วยเขามาเชียร์ 47 48 49 50แล้วครับตอนนี้อ๋อตอนมันสายเรื่อยๆมันสายแบบไม่แบบพวดแต่ไปตลอด1 นาทีแล้วครับอย่ามือสั่นดิอย่ามือสั่นดิอย่ามือสั่นดิ
เอา 5,000ก็ได้อะตอม
พี่ตอมเร็ว1 นาทีแล้ว
แล้วโมไปเยอะด้วย1 นาที 10 วิครับ
ตื่นเต้นอ่ะแค่เงินหมื่นเอ้ย 5,000
มึงจะได้เหรอ
อะตอมสู้ๆนะ
พี่ตอมเร็ว
อะตอมสู้ๆเร็ว
ตอมเร็วเกิน2 นาทีไม่ได้ตังค์เลย
45 46 47 48 49 50 51 52โอเค
อยู่ยังไง
ไปหามา300ไปจ่ายพี่ด้วย
นี่ไงเดี๋ยวเต้จ่ายให้อะตอมก็ได้นะ กี่บาทกี่บาทให้อะตอมไปเลย5,000 เดี๋ยวเต้จ่ายให้อะตอมเฮ้ยอะตอมเก่งมากอ่ะ
300 300
แต่ต้องมาไปเลี้ยงข้าว
ปิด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 แล้ว
พี่วิมอยากลองป่ะ
มันจะ
ปิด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 เดี๋ยวกูเก็บไปกินข้าวกับพ่อกับแม่กู
เอ้ยพี่เต้ยยังไม่ได้ลองเลย
ปิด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 
พี่เป็ดได้อยากลองกับบีนได้ไหม
พี่เต้ยมันเย็นแล้วมันเย็นแล้ว
ปิดแล้วปิดเลยปิดเลย
โอ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิด
้
กำลังสนุกเลยเลยวะ
แล้ว ไปไปกลับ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  เราเสียไปเท่าไหร่วะน้องสาว
พี่เว็บ5,000พี่อาร์ต10,000
พี่อาร์ต10,000ตอม 5,000 โดนไป20,000 นี่คือสิ่งที่เราได้กลับคืนมาครับทุกคน100
พี่ตอบ 5,000 20,000
200 300
400 500 600 700
800 900 บาท
แต่ว่าคอนเทนต์นี้พี่ชายเป็นคนคิดนะ
แต่เรามีส่วนร่วม
แต่น้องสาวไม่ได้คิด
มีส่วนร่วมบอกว่าเนี่ย work คุ้มผมไม่พลาดตรงไหนวะทุกคนผมพยายามแบบไปอ่านหนังสือไปหาข้อมูลเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะคือคนที่ล้มและต้องลุกคนที่ล้มแล้วไม่ลุกอ่ะไม่มีวันประสบความสำเร็จผมมันล้มบ่อยแล้วผมก็พยายามลุก
ครับ แต่ไม่เคยลุกได้เลย
แต่ยิ่งลุกก็ยิ่งล้ม
ยิ่งล้ม
แล้วทุกคนก็สำหรับใครที่แบบอยากทำธุรกิจกินไวนะครับก็ดูเป็นตัวอย่าง มันกินได้ไงวะไอ้อาร์ต40 วิบอกก่อนทุกคนไม่มีตัดต่อคือเราถ่ายให้ดูแล้วเราก็มีเวลาคือเดินตลอดมันเกิดขึ้นไวมากครับทุกคนครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากแบบเศร้าๆแล้วกันเดี๋ยวขอตัวไป reset ไปทบทวนกันแล้วกันว่าแบบที่เราทำเนี่ยเราพลาดตรงไหนครับทุกคนก็สุดท้ายนี้ไม่มาเจอกันในช่วงเพลาครับเพราะว่า ลาก่อนครับทุกคน
หรือว่าเราไม่ควรทำธุรกิจ
ตอนนี้พี่มีอะไรนะพาพี่เข้าบ้านเนี่ย
โอ้จัดไปพี่ชายพี่ชายจัดไป พี่ชายไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ชายนั่งพี่ชายนั่ง
พาพี่เข้าบ้าน
โอ้พี่ชายตัวหนักอยู่นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนขอตัวไปคิดธุรกิจก่อนธุรกิจดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เฮ้ยฟ้าทำให้เป็ดหรอ
ไอ้คนนั้นช่วยกูดิ
คนนั้นโฟกัสในหน้าที่อยู่
โฟกัสอยู่พี่ชาย กูใจอยู่เลยใจตรงอยู่ตาตุ่มเลยไอ้ฟ้า ขาดทุนขาดทุนเกือบตายอีกกู
พอเราอะมันล้มแต่มันก็ลุกไปเมื่อกี้
อนันต์เป็ด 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 Yeah.